สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาให้ดู สภาพยางหุ้มเพลาขับหน้านะครับ ทั้งสองข้างเจ้ารถ Vios Gen 2 ของผมคันนี้นะหลังจากที่ได้ยินเสียงกึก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 นะเวลาขึ้นเนินหลังเต่าหรือลูกระนาดนะ สภาพเป็นแบบนี้เลยนะครับ ฉีกออกมาแหวกออกมาอย่างนี้เลย แล้วก็จาระบีนะครับกระเด็นเส้นสั้น ออกจนหมดนะแล้วก็ฝั่งขวา ก็มีอาการที่คล้ายๆกันแต่ว่ายังไม่ฉีกนะฮะก็จาระบีเริ่มปลิ้นออกมาแบบนี้แล้วนะครับ เปิดหาข้อมูลใน Google เขาก็บอกว่าถ้ามีอาการยางหุ้มเพลาขับฉีกแบบนี้นะฮะจนจาระบีออกมาแบบนี้นะครับ ให้รีบไปเปลี่ยนโดยด่วนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฝุ่นแล้วก็เศษหินหรือว่าสิ่งไม่พึงประสงค์มันจะเข้าไปใน ฟันเฟืองข้อต่อตรงนี้นะครับ มันจะทำให้เราต้อง ซ่อมหนักกว่าเดิมนะฮะผมก็โอเคต้องรีบไปอู่ที่ได้มาตรฐานนิดนึงนะครับ แต่ไม่ใช่ศูนย์นะฮะ ไปอู่ร้านที่เขารับทำตรงช่วงล่างนี้ด้วยนะครับ ก็พอมารู้ราคาก็แทบจะสุดเหมือนกันนะราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เพราะว่ายางเนี่ยมันไม่แพงมากนะ แต่ว่าเรื่องค่าแรงแล้วก็ค่ารื้อค่าถอดเพลาเนี่ยนะทั้งสองข้างนะ ตกข้างละ 1,500นะครับเนี่ยคือศูนย์มาตรฐานนะครับ นี่คือ ยางที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับ ให้ดูนะครับเป็นประมาณนี้นะฮะก็โอเคก็อุ่นใจนะครับ ก็อู่ที่มีมาตรฐานก็อย่างน้อยก็มีเรื่องของประกันงานซ่อมนะมีใบเสร็จมีประกันงานซ่อมนะครับ ก็ต้องรีบเปลี่ยนด้วยแหละนะเราก็เลย ต้องรีบมาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะหนักกว่านี้นะครับ ก็ใครที่มี อาการประมาณนี้ลองก้มดูนะครับ ลองส่องไฟฉายดูนะครับ ว่าฉีกขาดหรือเปล่านะครับจาระบีออกหมดหรือเปล่านะโอเคนะครับ